สวัสดีทุกท่านด้วยนี่ก็เหมือนกับBoomBeach Chanel ควายไม่เอานะไม่เก๋อายาจะให้ แล้วก็อยู่กับคุณสมิธนะ คุณสมิธครับ ส่งเสียงหนะครับ คุณครับ ผมบอก channel ขอให้นะ channel ก็คือสุขนันเกมมิ่งไป subscribe เขาด้วยนะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ผมด้วย นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะแค่มาบ่น นะ เรื่อง Minecraft นะ มันยับเดตหาแมวแล้ว เนี่ยผมต้องมานั่ง ลบ Minecraft แล้วก็โหลดใหม่เนี่ย อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะ เอ้ยคุณ สุขนันเกมมิ่งไอ้นั่น นะ เมื่อกี้ขึ้นใหม่นะ ส่งเสียงหน่อยสักครั้ง เร็วเร็วเร็วครับ เนี่ยผมจะมาอธิบายนะ เพราะที่มันอัปเดต เพราะอะไรเนี่ยมั้ยครับ อัปเดตปุ๊บอาหาร เรื่องอาหารนี่ผมต้องเอาเป็นหลักเลย แม่ง 1.8.1 ฮะ บอกให้นะ ว่าอาหารแม่งหายากมาก นะ แล้วของที่หาง่ายสุดคืออะไรรู้ไหมครับ มีสิ่งเดียวใน Minecraft นะฮะ คือต้นไม้นะ คือสิ่งที่หาง่ายสุดใน Minecraft นะ ผมก็จะมาเขียนชื่อ T A ผมก็ยืม ID คุณแท็ก พี่แท็กผมมานะ ยืมใช้แป๊บหนึ่งนะ แค่ชั่ววูบ บางทีก็ใช้ยาว บางทีก็ใช้ยาวเลย ฮะ บ๊ายบายนะ แล้วก็มาบ่นแค่มาบ่นเรื่อง Minecraft แม่งอัปเดตนะ ถ้าเกิดใครอยากรู้นะ ใครมีการีน่าก็ฝากเข้าด้วยนะ ห้องนี้ เดี๋ยวผมจะวงไว้นะ ผมจะซูมไว้ให้ด้วย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะซูมไว้ เนี่ยผมก็ซูมเล่นนะ ซูมแม่งไปมั่ว ปุ๊บนะ ลบก่อน นะ ก็ของจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ดีเจเยสเดย์จะเปิดวู้